Hello，大家好ค่ะ欢迎回来我们的频道นะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องครูลิสาพาเรียนจีนอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ครูลิสาจะพามาเรียนที่18课นะคะ我去超市买东西ฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของค่ะฉันไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองเนาะบทนี้เราจะเรียนเรื่องการซื้อของกัน首先呢我们先看生词อันดับแรกเลยเนี่ยเรามาดูในส่วนของ生词กันก่อนเนาะ第一个修修แปลว่าซ่อมนะคะอย่างเช่น比如说老师修车ซ่อมรถค่ะ <coughs> ซ่อมรถนะคะเราก็ต้องนี่เลย修车ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ多多保重เนาะโอเค第二顺便顺便คำนี้นะคะแปลว่าถือโอกาสนะอย่างเช่นเราจะบอกว่า你去超市的时候ตอนที่คุณไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยตอนนี้นะคะเราเคยเรียนไปแล้วเนาะคำว่าตอนที่เราชื่อเคยบอกไปว่าเราอยากได้ตอนที่อะไรเราก็ใส่คำคำนั้นไปข้างหน้าคำว่า的时候ถ้าใครอยากจะดูในส่วนนี้เนาะเข้าไปดูคลิปเลยเราชื่อมีเขียนเอาไว้นะคะว่า的时候การใช้ใช้ยังไงใช้ง่ายมากๆเลยอย่างเช่นเมื่อกี้刚才老师说你去超市的时候ตอนที่คุณไปซูเปอร์มาร์เก็ต你顺便帮我买个东西你顺便帮我买个东西คุณนะ顺便帮我买东西你顺便你顺便帮我买เราไม่เอา东西แล้วกันเนาะไม่เอาของแล้วเอาเป็น奶茶แทนไหม帮我买杯买杯奶茶ในที่นี้นะคะคนจีนเนาะเขาชอบใช้คำว่าหมายเป้ยไอ้คำว่าหมายเป้ยคำนี้ค่ะเขาไม่มีอีเกอร์เพราะอะไรเหมือนเขาพูดแบบภาษาสั้นๆรวบรัดเนาะเขาก็เลยตัดคำออกเหลือแค่คำว่าหมายเป้ยก็คือซื้อชานมมาสักแก้วหนึ่งแล้วกันเนาะคือคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณไป超市你去超市的时候ตอนที่คุณไป超市เนาะไปซูเปอร์มาร์เก็ตคุณนี่นะถือโอกาสซื้อชานมให้ฉันสักแก้วหนึ่งได้ไหมนี่คือการถือโอกาสเนาะโอเคทีนี้เรามาที่ซานที่แปลว่าแทนนะคะเราใช้คำว่าที่อย่างเช่น我替你做ฉันทำแทนคุณ我替你做หรือบางครั้งนะคะอย่างเช่น你替我做吧คือเราจะเอาอะไรใครแทนใครเนาะแล้วก็ somebody เนาะที่ใครทำอะไรเราซื้อให้เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆเนาะ to do something แบบนี้เลยเราจะได้เอาไปใช้กันแบบสั้นๆได้ใจความเนาะ第四和和เป็นลักษณะนามเนาะแต่ว่าปกติแล้วในลักษณะแต่นี้ที่นี่เขาเป็นหมิงสือเวลาเราจะดูคำพวกนี้นะคะเราต้องดูรูปด้วยนะว่าเขาเป็นหมิงสือหรือเขาเป็นเมี่ยงสือในที่นี้เราต้องดูสือสิ่งเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าเหอ เหอนี่มันไม่ได้แปลว่ากล่องเป็นลักษณะนามแล้วเนาะมันเป็นแปลว่ากล่องกล่องจริงๆค่ะอย่างเช่น เหอ เหอหนึ่งกล่องนั่นเองเนาะเป็นกล่องหนึ่งกล่องเป็นคำนาม โอเค下一个区别针区别针ก็คือไอตัวหนีบกระดาษนะคะ paper clip เนาะ第六第六拿拿แปลว่า เอาไปอย่างเช่น拿走เฮ้ยเขาเอาไปแล้ว拿走ถ้า拿走แล้วคนจีนชอบใช้คำนี้เนาะอย่างเช่นสมมติเราซื้อมา办公室มาห้องทำงานเพื่อมาเอาเอกสารแต่ปรากฏว่าโอ้มีเพื่อน拿走了มีเพื่อนเอาไปแล้วนั่นเอง拿走了มีเพื่อนเอาไปแล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งคำว่าหนาก็แปลว่าถือก็ได้เหมือนกันนะคะได้หลายความหมายมากๆเลย第七第七不用แปลว่าไม่ต้องแล้วอย่างเช่น เฮ้ยคุณยังจะเอากระดาษอยู่ไหมจะเอาเอกสารพวกนี้อยู่ไหมเสร็จปุ๊บเราช่วยบอกว่า不用了不用了แปลว่าไม่จำเป็นแล้วฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งเนาะ มันจะมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่า不用คือมันมาจากคำว่ามันคำว่าเปิง เปิงนี่แหละค่ะมันก็มาจากคำว่า不用ฉะนั้นเนี่ยคำว่าเปิงนะคะมันจะมี คำอยู่สองคำเลยข้างบน上边是不下边是用รวมกันนะคะสองคำนี้อ่านว่าเปิงนั่นเองก็คือมาจากสองคำนี้คือ不用ภาษาจีนนี่เก๋ไก๋มากเนาะดูเอาสองคำรวมกันเนาะก็เลยกลายเป็นหนึ่งคำเอาว่าเปิงก็แปลว่า不用แปลว่าไม่จำเป็นนั่นเองค่ะ不用了โอเค第八旅行แปลว่าเที่ยวนะคะไปท่องเที่ยว第九代表แปลว่าเป็นตัวแทนหรือว่าตัวแทนนั่นเองค่ะเข้าได้แปลได้ทั้งหมด2แบบเนาะถ้าเป็นหมิงสือแปลว่าตัวแทนค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นต้งสือก็แปลว่า คือเราไปแทนใครใต้เปี่ยวอย่างเช่นเราชื่อบอกว่า เนี่ยการประชุมครั้งนี้เราชื่อใต้เปี่ยวใครทำอะไรนี่อันนี้เขาจะเป็นลักษณะเป็นต้งสือเนาะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคำนาม อย่างเช่นเราชื่อบอกว่า老师是我们大学的代表老师是我们大学的代表คือ老师เป็นตัวแทนของมหาลัยเรานั่นเองเห็นไหมเอ่ยฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการใช้ต่างกันเนาะโอเคค่ะ第十团团คำนี้นะคะแปลว่ากลุ่มค่ะกลุ่มหรือแปลว่ากรุ๊ปหรือแปลว่าคณะนั่นเองหรือเราจะมีคำหนึ่งคือ旅行团ก็คือเป็นคณะทัวร์หรือเราเรียกว่ากรุ๊ปทัวร์นั่นเองเนาะ第11参观参观แปลว่าเข้าชมเยี่ยมชมนั่นเองค่ะเราใช้เป็นเยี่ยมชมสถานที่ 当当คำนี้แปลว่าเป็นอย่างเช่น你想当老师吗คุณอยากเป็น老师ไหมเอ่ย想当老师吗หรือว่าหนูอยากเป็น想当翻译想当翻译ก็คือเป็น นักแปลในเป็นแปลนั่นเองเนาะฉะนั้นเนี่ยคำว่า翻译นะคะแปลว่าล่ามหรือว่าจริงๆอะ翻译มันแปลว่าแปล แต่ปกติแล้วเนี่ยเราใช้คำว่า翻译师 หรือว่า翻译者ก็คือแบบเป็นนักแปลเป็นล่ามแปลนั่นเองเนาะ 当翻译翻译แปลว่าแปลอย่างเช่น我把把แปลว่านำเนาะ把ตัวนี้ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ老师感冒了把比如说我把英文ฉันน่ะนำภาษาอังกฤษ翻译成翻译成泰语ก็จะกลายเป็นฉันนำภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยนั่นเองค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเราเรียนเล่มหน้าเนาะเราจะได้เรียนคำศัพท์นี้ป่าจุดๆเฉิงอะไรอะไรสักอย่างนั่นเองเนาะแปลว่านำอะไรสักอย่าง ทำเป็นอะไรสักอย่างเพราะคำว่าเฉิงคำนี้ค่ะมันแปลว่าเป็นนั่นเอง เฉิงอันนี้ป่าเนาะโอเค下边我们看飞机飞机คือเครื่องบินเนาะ飞机飞คำนี้แปลว่าบินหัวเชอแปลว่ารถไฟค่ะตรงตัวมากเลยหัวไฟรถคือคำว่าเชอร่วมกันคือรถไฟค่ะหุยหลายหุยหลายแปลว่ากลับมาทุกคนสังเกตนะคะเขาจะไม่ใช่หลายตัวเต็มเนาะมันจะอ่านเป็นเสียงสั้นก็คือหุยหลายเสียงเบาหุยหลาย หุยหลายไม่ใช่หุยหลายเนาะเป็นหุยหลาย ที่十七帮忙帮忙แปลว่าช่วยเหลือนะคะ 帮ก็แปลว่าช่วยเหมือนกันจริงๆสองคำนี้ใช้ได้เหมือนกันเลยอันนี้我想要你帮忙ฉันอยากให้คุณช่วย你想帮我吗你帮忙我一下อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะเขาเป็นต้งสือเนาะ เจียวเจียวแปลว่ารดอย่างเช่นเจียวเจียวควาคือรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะเจียวควารดน้ำ ควาดอกไม้ก็คือรวมกันเป็นรดน้ำ ดอกไม้ <laughs> คือรดน้ำดอกไม้คือรดน้ำดอกไม้อย่างนี้นะคะที่อยู่ต้นๆเนาะเป็นใบๆไม่ใช่เป็นแบบไม่ใช่เป็นชื่อนะรดน้ำดอกไม้ไม่ใช่第二十没问题ไม่มีปัญหานั่นเองอย่างเช่นฉันนะไม่อยู่บ้านเธออะ你帮我浇花可以吗你可以帮我浇你可以帮我浇花可以吗คุณสามารถแบบคุณช่วยฉันแบบรดน้ำต้นไม้ได้ไหม เพื่อนข้างบ้านเลยบอกว่า邻居เนาะเพื่อนข้างบ้าน邻居邻居เพื่อนข้างบ้านเลยบอกว่า没问题ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่า问题แปลว่าปัญหา没แปลว่าไม่มีร่วมกันคือไม่มีปัญหานั่นเองโอเคค่ะ没有了生词นะคะ总共有20个เดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของแปล课文นิดนึงเนาะโอเค我们先接着看课文第一篇课文我去超市买东西ฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปซื้อของนั่นเองค่ะเทียนฟังเทียนฟังบอกว่า张东你要去哪儿张东คุณจะไปไหนหรอ我去修车ฉันจะไปซ่อมรถน่ะ顺便去超市买点东西你去吗เนี่ยฉันจะไปซ่อมรถฉันก็จะถือโอกาสเห็นไหมคะคำนี้顺便ที่แปลว่าถือโอกาสฉันได้ถือโอกาสนะไป超市เพื่อไปซื้ออะไรเอ่ยไปซื้อของหน่อยฉะนั้นเนี่ยเราดูแพทเทิร์นนะคะ顺便บวกกับ verb เพื่อไปทำอะไรหรือเราใช้คำนี้ละกันเนาะง่ายดี顺便บวกกับสถานที่ไปสถานที่นี้เพื่อไป doing something ไป do something ค่ะไปทำอะไรสักอย่างนั่นเองนี่เห็นไหมง่ายมากเลยเวลาเราเรียนภาษาจีนเนาะเราจะอยากให้พยายามทำให้เขาเป็นแพทเทิร์นถ้าเกิดหนูจำเขาเป็นแบบเดี่ยวๆเนี่ยหนูจะงงเนาะเราจะต้องจำเขาเป็นแพทเทิร์นนั่นเอง顺便บวกกับสถานที่บวกกับไปทำอะไรจะไม่ง่ายค่ะ顺便ไปสถานที่ไหนเพื่อไปทำอะไร顺便ไปสถานที่ไหนเพื่อไปทำอะไรอย่างนี้นั่นเองเนาะโอเคเขาบอกว่าฉันน่าจะถือโอกาสไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของสักหน่อยนึง你去吗คุณไปไหม不去ฉันไม่ไปหรอก一会儿玛丽来找我เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ย一会儿แปลว่าสักพักนึงเนาะ玛丽จะมาหาฉัน你顺便替我买เนี่ยนะคุณถือโอกาสเห็นไหมไม่แล้วค่ะอันนี้นะคะจะไม่ใช่เป็นสถานที่แล้วนี่คือเป็น顺便บวกกับ do something เห็นไหมก็คือถือโอกาสทำอะไรสักอย่างนั่นเองอันนี้เขาถือโอกาสทำอะไรเอ่ยทำแทนเพราะเขาที่แปลว่าแทนทำอะไรแทนเอ่ยเรามาดูข้างหลังเลย买一盒买一盒一盒คือหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องอะไรหนึ่งกล่องเอ่ย区别针คลิปติดกระดาษหนึ่งกล่องและ一本读者吧ก็คือ读者นี่คือเป็นชื่อหนังสือนะคะเขาเลยบอกว่าเนี่ยคุณถือโอกาสซื้อ คลิปหนีบกระดาษ1กล่อง และหนังสือเล่มนี้แทนฉัน ละกัน เห็นไหมนี่ปากคือละกันนั่นเองเนาะ จางต้องบอกว่า好的我给你拿钱我给你拿钱คือเดี๋ยวฉันไปเอาตังค์ให้คุณนั่นเองฉะนั้นหนาแปลว่าเอาก็ได้เนาะหนาเฉียนแปลว่าเอาตังค์เดี๋ยวฉันจะเอาตังค์ให้คุณ不用ไม่เป็นไร先用我的钱买吧先用我的钱买吧ให้ใช้ตังค์ฉันก่อนละกันเซียนแปลว่าก่อนคำนี้นะคะนี่เซียนก่อนนั่นเองเดี๋ยวเราจะมีลงใน YouTube ให้นะคะว่าเซียนจริงๆเนี่ยเขาใช้ยังไงมันแปลว่าก่อนนั่นเองค่ะอารมณ์แบบ first ภาษาอังกฤษเนาะ ใช้ง่ายมากๆเลย เซียนย่งเซียนย่งคือใช้ก่อนใช้อะไรก่อนเอ่ยใช้ตังฉันซื้อก่อนละกันนั่นเองเห็นไหม โอเคค่ะ第二外贸代表团นั่นเอง外贸代表团外贸คือ外คือต่างประเทศ贸แปลว่าการค้า代表แปลว่า ตัวแทน团แปลว่าคณะค่ะรวมกันคือคณะตัวแทนการค้าต่างประเทศนั่นเองเขาบอก明天พรุ่งนี้去上海参观พรุ่งนี้จะไปช่างไห่ไปเยี่ยมชม ที่ช่างไห่ในวันพรุ่งนี้นั่นเองเนาะ โอเคค่ะนี่เป็นบทสนทนานะคะระหว่าง สู้เจนนี่นะคะเจนนี่เจนนี่ชื่อน่ารักเชียวเจนนี่来宿舍找玛丽เจนนี่มา宿舍มา dorm มาสวนมาหอเนาะหาหมาลี่นั่นเอง dorm คนนี้นั่นเองเนาะ dorm คนนี้แปลว่าหอพักนั่นเองเนาะหมาลี่我明天去上海มาลี่พรุ่งนี้นะฉันจะไป上海你去上海旅行吗เฮ้ยคุณไป上海ไปเที่ยวหรอ不明天一个外贸代表团去上海参观我去给他们当翻译นี่นะพรุ่งนี้นะมันมีคณะกรุ๊ป เป็นตัวแทนคณะกรุ๊ปของ การค้าต่างประเทศ ไปช่างไห่เพื่อไปทำการเยี่ยมชมช่างไห่ฉันเนี่ยนะ ไปเป็น แปลก็คือเอาง่ายคือฉันไปเป็นล่ามให้กับพวกเขานั่นเองเนาะ我去给他们当翻译นั่นเองหรือบางครั้งหนูบอกว่าหนูไปเป็นล่ามให้กับ โรงเรียนหนูก็บอกว่า我给学校当翻译我给公司当翻译ก็ได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยหนูอยากได้เป็นแบบว่าเป็น someone ตัวนี้เป็นใคร ตุ้ยฟางเป็นแบบว่าเป็นใครหนูก็เขียนไปเลยเนาะ มาลี่บอกว่า你坐飞机去还是坐火车去อันนี้นะเป็นอันที่เราเคยเรียนมาแล้ว还记得吗จำได้ไหมเอ่ย A อ๋อมีข้อเสียงเพี้ยน B อ่าฮะจำได้ไหมเอ่ย pattern นี้เนาะเรามา recognize กันนิดนึงเอามาคุยอีกันนิดนึงเนาะ你坐飞机去 A 还是 B อันนี้เป็น pattern A 还是 B 对吧 A 还是 B แปลว่า A หรือว่า B นั่นเองหากใครจำไม่ได้เนาะจะทวนให้ A 还是 B ก็คือคุณนั่งเครื่องบินไปหรือคุณนั่งรถไฟไปนั่นเองเจนนี่ตอบกลับมาว่า坐飞机去นั่งเครื่องบินไปนั่นเองเนาะ什么时候回来เมื่อไหร่จะกลับมา8号回来เขากลับมาวันที่8นั่นเองค่ะในที่นี้นะคะใช้คำว่า8号ก็คือคำว่าห้าวคำนี้คือวันที่นั่นเองจริงๆอ่ะห้าวเนาะถ้าภาษาพูดเราใช้ห้าวแต่ถ้าภาษาเขียนเราใช้日对吧日เป็นภาษาเขียน日帮我个忙行吗เฮ้ยช่วยฉันสักนิดหนึ่งได้ไหมช่วยฉันหน่อยได้ไหมนี่เขาเป็นแบบว่าเพื่อนร่วมห้องกันเนาะ什么事儿มีเรื่องอะไรหรอ你说吧คุณพูดสิ帮我浇一下花ช่วยฉันรดน้ำต้นไม้สักหน่อยได้หรือเปล่า行没问题ได้เลยไม่มีปัญหา no problem นั่นเองโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะ生词กับ课文นั่นเอง